อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เนาะช่างจะมาให้ดูทรงที่ลูกค้าอยากได้ กับ ช่างทำเท่าที่ได้นะคะสำหรับ reference ที่ลูกค้าให้มาเนาะนายแบบอย่างหล่อเลยเห็นไหมเพื่อนๆ ฐานผมแข็งตั้งนะคะ แต่สำหรับฐานผมลูกค้าเป็นไงคะ อ่อนผิวแล้ว ทรงผมลูกค้าใช่ไหมคะ อ่อนแล้วก็ผิวแล้วก็แถมบางนะคะเพื่อนๆ แต่ reference ที่ เอามากับฐานผมของลูกค้าเนี่ยช่างก็ต้องอธิบายก่อนว่าเท่าที่ได้นะคะ ถ้าเกิดจะให้มากกว่าที่ความเป็นไปได้นั้น ช่างก็อธิบายว่าจะให้มากกว่าที่เป็นไปได้ตามฐานผมนั้นมันก็ยากเนาะ เพราะว่าหัวลูกค้าเนี่ยเป็นศีรษะแบนนะคะ เขาก็จะบอกว่าตัดยังไงก็ได้ครับ ให้ผมศีรษะทุยๆ ช่างก็เลยบอกตัดได้นะ แต่ก็จะไม่ขาวเนาะ เอาแค่ประมาณนวลออกดำแล้วกันเนาะ ถึงจะได้ตรงตามคล้ายๆ reference ที่ลูกค้าให้มา ก็เลยออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ จากการที่ลูกค้าให้ reference มาแล้วช่างก็ตัดได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย